โดยนิมิตที่เกิดขึ้นครั้งนั้นก็คือ หนึ่ง ความเย็นลดลงความร้อนก็ระงับ สอง ในหมื่นโลกธาตุไร้เสียงไร้ความวุ่นวาย สาม พายุไม่พัดแม่น้ำหยุดไหล สี่ ดอกไม้บานทั้งบนบกและในน้ำ ห้า ไม้เลื้อยและไม้ผลออกผลทั้งหมด หก รัตนะต่างๆที่อยู่ในอากาศและพื้นดิน ส่องแสงเรืองรอง เจ็ด เกิดดนตรีทิพย์ของพวกเทวดาและมนุษย์บรรเลงขึ้น แปด เกิดดอกไม้นานาชนิด มีสีสวยกลิ่นหอมร่วงลงมาจากท้องฟ้า อันหมู่เทพและพรหมโปรยลง เก้า น้ำในมหาสมุทรซัดถาโถมออกจากฝั่ง หมื่นโลกธาตุหวั่นไหวเลื่อนลั่น สิบ ไฟในนรกทั้งหลายดับลง สิบเอ็ด